เอามาเบิ่งเสียงแคนครับนำตามมาเบิ่งเสียงแคน เสียงแคนตึงแหน่งตึงแหน่งอยู่นี่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เฮ็ดอิหยังก็ว่องแว่งว่องแว่งอยู่เนี่ย
เป่าแคน
ไอ้เป่า เป่าเบิ่งนี่แหละ เอาจักก้อนหนึ่งอะนะ
โอ้ย เป่าบ่เป็น บ่ถือลูกนี่
เออ
เป่าลูกมันถือหมดอยู่ มันอารมณ์
เอาเองมันว่าฝึกเป่าแคนกับผู้ใหญ่แล้วเขา เฮ็ดจังไดก็
สอนเลยโลด
เฮ็ดจังไดก่อนเนี่ยฮะ
ไปบ่เป็นเด้
เป่า เป่า
เนี่ยใช้ยาลิติเอา
คือหมายผู้ใหญ่เป่าให้ฟังเบิ่งก่อน
เป่า เออ เอาก่อนเลย
แม่ใหญ่บ่ฟ้อนติแม่ใหญ่ บ่ฟ้อนบ่เจ้า เออ
ลองเบิ่งจังได๋
ลองเบิ่งกันเนี่ย
ลองก็มาเป่าเบิ่งสินะไป
ไปไหนไปไหน
ลมบ่
<laughs> แต่ระวังเป่าจะสิไปใส่อยังนี้
อย่าไปนับมันตีลูกตัวนั้น
มันไปเนาะ
และนับแต่นั้นแต่ฐานนอกก็ได้บ่ต้องไปใกล้แล้วนับช่องลูกก็พอ
มาหาลูกใหญ่
น่าดูได้ดูนี่
นั่นแหละ ลูกตัวนี้บ่ต้องนับมันดอกนี้ นับช่องอันนี้
ไม่ใช่นะลูกนี่ ลูกนี่ลูกนี่ แล้วลูกนี่
ช่องลูกกันแหละ ตามกับลูกโผมันหัน ที่แหละลูก
โอ้
ไปเอาพวกเนี่ย
เดทเบิ่งไหมครับ การเป่าแคนเพิ่นพุ่นคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปนี้จบไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ